ขั้นตอนต่อไปเรามาดูวิธีการที่จะล็อกอินเข้าห้องเรียนนะครับระบบ eBay Delivery ของเรากันนะครับ หลังจากที่ท่านตรวจสอบความพร้อมของเครื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็โปรแกรมต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเข้ามาในห้องเรียนนะครับ การเข้ามาในห้องเรียนในแต่ละครั้งที่เราจะมีการจัดอบรม eBay Delivery เนี่ยนะครับ เราจะแจ้งให้ผู้เข้าร่วมอบรมที่สนใจสมัครเข้าอบรมนะครับ ในแต่ละท่านได้ทราบว่าจะเข้ามาที่เว็บไซต์อะไรนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับในตัวอย่างอันนี้นะครับ เรามีเว็บไซต์มี URL ไว้ให้แล้วนะครับ เพียง ท่านแค่คลิกเข้าไปนะครับ หรือพิมพ์ URL ตามนี้ได้เลยนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ระบบจะปรากฏหน้าจอดังรูปนี้นะครับ ท่านเพียงแค่ล็อกอินเข้าไปนะครับ โดยในช่อง Your Name นะครับ ท่านสามารถพิมพ์ชื่อนะครับ ชื่อนามสกุล ชื่อภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษได้ตามที่ท่านต้องการได้เลยนะครับ ในช่องของอีเมลนะครับ ให้ท่านพิมพ์อีเมล address นะครับ ที่ท่านได้ทำการสมัครลงทะเบียนไว้กับเรานะครับ เพียงเท่านี้เองครับ ท่านก็จะสามารถเข้าร่วม อบรมกับเราได้แล้วนะครับ ใส่ชื่อใส่อีเมล address นะครับ หลังจากนั้นนะครับ คลิกที่ปุ่ม enter room ตรงนี้ได้เลยครับ หลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ระบบจะทำการโหลดโปรแกรมต่างๆนะครับ นะฮะแล้วก็พร้อมที่จะส่งท่านเข้าห้องเรียนอบรมออนไลน์กับเราได้เลยนะครับ ในหน้าจอนี้นะครับในหน้าจอนี้ที่ปรากฏคำเตือนขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่าเรายังไม่เปิดนะครับห้องเรียน eBay Delivery ครั้งที่1เนี่ยนะครับ เรายังไม่เปิดให้ผู้เข้าอบรมเข้ามาร่วมงานนะครับ ฉะนั้นจะเจอข้อความยินดีต้อนรับแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าห้องเรียนเปิดแล้วนะครับ ท่านเข้ามาก็จะเข้ามาพบกับบรรยากาศของห้องเรียนนะครับ เข้ามาพบกับหน้าจอของอาจารย์ของวิทยากรที่จะทำการสอนได้ทันทีนะครับ แล้วถ้าท่านสามารถเข้ามาหน้าจอนี้ได้แสดงว่าในวันจริงนะครับ ท่านพร้อมที่จะใช้งานระบบของเราแล้วนะครับ นอกจากนี้ถ้าท่านไหนที่ทำตามขั้นตอนที่แสดงในคลิปวิดีโอนี้แล้ว แต่ยังมีปัญหาติดขัดนะครับ ไม่สามารถเข้ามาเห็นหน้าจอ eBay Delivery ตรงนี้ได้นะครับ ให้ติดต่อนะครับทีมพนักงาน support ของเราได้นะครับ ที่หมายเลข 02 539 5512 แล้วก็ 02 932 5257 นะครับ เราจะมีทีมงาน support คอยให้คำแนะนำว่าท่านจะต้องควรปรับปรุงแก้ไขอย่างไรนะครับ หรือมีโปรแกรมอะไรที่ยังติดตั้งไม่ถูกต้องนะครับ เพื่อให้ทุกท่านสามารถเข้าร่วมอบรมกับเราได้ และพบกันครับ